สวัสดีครับชาว SEED นะฮะกลับมาเจออีกแล้วนะครับ DJQ นะครับแน่นอนไม่ได้มาคนเดียว พาสาวน่ารักนะครับมาหาชาว SEED ด้วยนะครับ สวัสดีด้วยกับ FIFI BLAKE ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับมาพร้อมฝนเลย
มาพร้อมกับเป็นไงบ้างเออหนาวดีค่ะ
<laughs> นะครับวันนี้เอาอะไรมาฝากชาว SEED ของเราบ้างเอ่ย
วันนี้ก็เอาซิงเกิลที่2ของฟี่ค่ะ เพลงสุดท้ายก็ต้องยอม
ครับเป็นยังไงบ้างซิงเกิลนี้
เป็นยังไงบ้างซิงเกิลนี้ซิงเกิลนี้มันจะเป็นเพลงเศร้านะคะต่างกับเพลงแรกมาก
อ๋อคือ เพลงแรกก็จะแบบสดใส
สดใสไอ้
ร้อนราร้อนรา
เพลงนี้ก็จะอีกมุมหนึ่งของฟี่เลย
ครับ
เรื่องราวมันอยู่ประมาณว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ฟี่ชอบ
ครับ
แต่ผู้ชายคนเนี้ยเขาก็ชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
อื
แล้วเขาชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งมากกว่าด้วยซ้ำ
ม อ๋อเฮ้ยมัน
แล้วก็เขาก็เลือกคนนั้น over me แล้วเราก็แบบโอเคก็ยอมเขา
แล้วคำว่าสุดท้ายอ๋อสุดท้ายก็ต้องยอมก็คือต้องยอมปล่อยให้เขาไป
สุดท้ายเราก็ต้องยอม ที่เขาตัดสินว่าจะชอบคนนั้นจะเลือกคนนั้นมากกว่า
เฮ้ยทำเสียงเศร้าทำไม <laughs> ชีวิตจริงเลย นะครับแล้วเป็นไงบ้างการทำงานกับหลังจากที่เราทำงานเพลงเร็วเพลงสดใสมาแล้วอยู่ดีเราต้องเปลี่ยนมาทำเป็นเพลงช้า
ต้องเปลี่ยนมาทำเพลงช้าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเพลงแรกมันจะเป็นแบบ feel ประมาณว่า feel แบบ ร้องเพลงอยากให้เสียงตกซะมากกว่าเพลงแบบ happy นิดนึงแต่ส่วนมากคือแบบร้องให้มันอย่าตกสิ
อืมอืม <laughs>
<laughs> แต่เพลงนี้เพลงที่สองก็ต้องแบบร้องให้มันมี feeling มากขึ้น
ร้องไห้ไปด้วยร้องไปด้วย
ไม่ถึงกับขนาดนั้น
<laughs> นึกว่าจะได้อิน
<laughs> เออแต่ก็ต้องแบบต้องมี feeling เยอะๆอะค่ะ
ใส่อารมณ์เข้าไปมากกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับแล้ว MV เป็นไงบ้าง
MV เป็นไงบ้าง MV ก็จะเร็วๆนี้นะคะแต่ยังไม่ออก
เร็วนี้นะครับเป็นไงแบบมีแบบตัวเด็ดๆดังๆหรือว่ารอๆสวยๆเข้ามาถ่ายกับเราไหม
เราสวยๆอะค่ะสวยๆก็คือหนูเอ่ง
นี เอาไงอะคุณ <laughs>
<laughs> ยังไม่มีอะไรค่ะ
ยังต้องติดตามนะครับเร็วๆนี้จะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับก็
ใช่ค่ะ
ติดตามผลงานของสาวน้อยคนนี้ได้นะครับที่ SEED 97.5 FM นะครับรับรองว่าจะมีซิงเกิลเพลงดีๆออกมาให้เราได้ชมกันอย่างได้ฟังกันอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวฝากละกันว่าสามารถติดตาม
โอเค สามารถติดตามฟรีได้ที่ไหน
FIFI ได้ที่ไหนบ้าง
ก็ติดตามได้ที่ Facebook นะคะ facebook.com/mynameisfifiblade นะคะ แล้วก็ตาม Twitter ฟรีได้นะคะ อะไรนะ twitter.com/fifixblade ค่ะ
ผมก็จะตอบให้ไม่ถูกอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ก็จะมีการอัปเดตของกิน
<laughs> ของกินอยู่ที่ไหนง่วงจังเลย
ทำอะไรง่วงจัง อะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้ยไม่อยากนอน
<laughs> ก็สามารถติดตามแบบว่าชีวิต แบบของ FIFI ได้เลย
<laughs> ชีวิตประจำวันอะไรของฟี่ว่าฟี่เป็นไงบ้าง
นะครับรับรองว่า SEED แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ FIFI สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เธอให้เขาเป็นคนชนะฉันก็คงจะต้องยอมให้ฉันแพ้เธอให้ฉันแพ้ฉันก็คงจะต้องยอม